ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาดูเขาสูบสระกันนะครับ สูบสระสูบบ่อ มาลุ้นดูว่าจะมี ปลาหรือไม่แล้วครับ เอาเรามาดูกันนะครับมาดูกัน มันมันโอ้นู้ตัวหนึ่ง ตัวใหญ่แล้วครับตัวนั้นตัวใหญ่ มาลุ้นกันนะครับมาลุ้นกัน จะมาหรือไม่จะได้หรือไม่ไม่แล้วครับวันนี้ โอ้ได้ตัวแล้วครับนุ่น มาไม่ทันนะครับเขาสูบบ่อ นะครับ ก็ ไม่ลึกเท่าไหร่แล้วครับนี่ แห้งหมดแล้วมาไม่ทัน นะครับ ก็มาลุ้น ก็พอมีบ้างนะครับปลา พอมีบ้าง โอ้นี่ฝั่งโน้นแล้วครับ ปลดแปลดปลดแปลด ต้มลายเนาะ ที่ต้มมันก็ลึกแต่ เครื่องกำลังทำงานอยู่ นะครับ เสียงอาจจะเข้า แวบได้แล้ว มีตัวน้อยตัวใหญ่ ก็พอได้แล้วครับ นี่ ลุ้นกันลุ้นกัน โอ้ย ที่โกนในลึกเหมือนกัน ครับหมดแล้วน้ำหมดแล้ว หมดแล้วนะครับ
คุยคุย
เนี่ย ว่ามีตัวใหญ่ๆเหมือนกันนะครับ
เออ ไหนว่าบนตางไหนวะ
เนี่ย
รู้ว่าบนตางไง
มีนู่นไปแล้วครับ เอาตัวน้อยๆก่อน
ไม่หานปลามือตัว
<laughs>
คุย
อ่า
คุยแซงยี่ยัง
นู่น ไปแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว ปลาดุกปลาดุก โอ้โห ปลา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 
ลูกหวาวตรงนี้ตรงนี้ลุงดูดิดูดิดูดิ
หมด เฮ้ยมาดูมาดูมาชม
กำลังกำลัง
โอ้มีแต่ตัวบิ๊กบิ๊ก
กำลังจับเลยนะครับ
ชมลุงชม
โอ้โหตัวนี้ ใหญ่เหมือนกันครับนู่น
หรืออันตรบดไปเชียร์ชื่อ
เมื่อ
นี่สัมภาษณ์เหรอ
นี่เขาว่า เขาไม่ให้จับปลาสองมือ
ทุบสารตามมาตั้งไร
อืม นู่นโอ้โหกลุกละกลุกละทางนู้นแล้วครับ มาลุ้นกัน
จับสองมือระบูดแล้ว
อืม
ดิจับสองมือน่ะเนี้ยกำลังดิปากกา
จับไปแล้วสองมือ <laughs> โบราณเขาถืออย่าจับปลาสองมือ
กลัวปลาไม่
อืมในช่วง
เออ
ปัดเงี้ยมอ
ก็ว่าไปตามเขาเขาว่ามาก็ว่าไป
ที่สุด
อืม
เดือดเลย ฮะ เออ แต่นับฟังไงคิดว่า เป็นไง
นะครับ
เนี่ย ที่ดูกันเถอะ อืมแบบนี้
กี่ต้มก็หลายเนาะถมหลายอยู่นี่
อืม
ถมหลายอยู่
โอ้ยรถไมคโครไหวจีน้ำเนาะ
อืมลกไม่โคไปไว้เลย ขุดห้วยขุดคลองนี่ ไม่งั้นจะให้ลอกเท่านี้ต่อ วับจับไปแล้วครับตัวใหญ่ อ้าวเดินเครื่องอีกแล้ว นี่นะครับ โมบเรือเลยครับ ตัวนี้เบรือเลย
หาดูยาก หาดูยาก
นะ ครับโมตัวใหญ่แล้วครับนี่ นะครับ เดินเครื่องต่อ นู่นว่าว่าว่าไปตวงแล้วนู่น นะครับล้นล้นล้น
พูดแล้ว หนึ่งตัวแล้ว
พอแล้ว อันนี้แหละ น้ำไม่ขึ้นแล้ว
โอ้ดัง
วับได้แล้ว
ถ่ายรูปพัฒนาระบุ
อืม เอาละ
Ờ, có cháu ạ cái.
ถ่ายรูปนอระบุ
Chụp hạ mình tên này, thọ phong phi vệ có cho nó. Thọ phong phi vệ có cho nó.
ครับ
รู้รับนะตู้
Không khai nhé.
เฮ้ยรู้แล้วเฮ้ยรับนะตู้ ไปชอบเจ้าไปวงไห้ ไม่ต้องอดทนลุงไง
ฮะ
ไม่ต้องอดทนนี่ลงไทยไหมนะเว้ยเดี๋ยวรู้
อืม เดี๋ยวล้างก่อน
Cơm khai đấy.
บัว
ล้างก่อนเดี๋ยวได้ลุ้นทีหลัง
Là núi nó còn cần điện.
นี่
Điện.
อืม ไป ที่บางตัวมาคงแล้วเว้ย
แวบ เนาะ เริ่มมาทางนี้แล้ว
เจ็ดเจ็ดเลย
อืม
เจ็ด
มันมานะครับ นี่ นั่น
Chả được viên hướng này cái
อืมมาละ
này thấy nó luôn nó
อืม
có tự tạo cái thứ của em đã.
โอ้มีแต่หลายตัวแล้วครับตัวใหญ่ๆ มีแต่หลายตัว เอาจะหมดแล้ว เหลือไม่กี่ ตัวแล้วมั้งนี่ ตัวเล็กๆไม่ค่อยมีนะครับมีแต่ตัวใหญ่ๆมีแต่ปลาช่อน นะครับมีแต่ปลาช่อน
ไปเจ๊
อ่ะ เอาแล้ว
เอาแล้ว
เลือดออกเลยอ่ะ
ดูเลย
เอาแล้วเอาแล้ว
Gotcha.
ช่วง ช่วง ช่วงวันนี้ได้ไหม
อืม
ช่วงกำวัด
อืม
เลือดออกเลย
ช่วงกำพอดีเลยกำไว้ด้วยแล้วปั๊บปั๊บปั๊บ งับ
หาดูได้ยาก
หาดูได้ยาก
ใต้ท้อง
เลือดออกเลยนะครับ มือข้างซ้าย ปลากระแยงปากเอา
อืม
วับ อืมจับมือเดียวจับปลาต้องจับมือเดียว
ใครเขาจับปลาสองมือ
ห้ามจับปลาสองมือ
จะจับ
ก็เนื่องจาก
เนื่องจากว่า
จับมือเดียวได้ไงกลัวไม่ชนะปลา
เอ่อ ว่าไปตามเขาอะนะเขาว่ามาก็ว่าไป
แรงมันไม่ถึงปลา
ไม่รู้จริงเท็จแค่ไหน เนาะ
อืมอยากทำงาน
อันนี้ไปช้อนเอาเลยว่าบวบ
อยากทำงาน
มาพวกเจ้า
นี่โลเท่าไหร่ไม่รู้ปลาช่อน
นู่นแล้วครับ อ๋อตัวใหญ่แล้วครับตัวนั้น
มาหากระแป๋งเลย
วับ เอาจะหมดแล้ว
ตัว
ท้ายสุดสุดท้าย
ยังอยู่ผมว่าหมกเลนอยู่เนี่ย
อืม
นู่นไงดินกุ๊ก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 อยู่
เอาโคลนแล้วมั้ง
ขึ้นมาแล้วครับ อีกเก่งหนึ่ง
ช่วงช่วงหมดหมดจานให้ตัวหมดใน กับตัวบึก
อืม วับโอ้โหเต็มหน้าเลย
แน่นเหลือเกิน
เออเด่นกระเด็นถึงนี่เลย
เต็มหน้าข้างเลย
อ่าเต็มหน้าเลย
ช่างภาพ ไม่มีเครื่อง
เอาไล่เลยไล่เลย วับ โอ้ยตัวเข่งตัวหลัวมันน้อยโพด
มีเนี่ยปลาลุงปลาไหลน่าจะมีอยู่
มันละไปใส่ป้าใหญ่กระโดดออก
ว่าว่าแต่บ่มีปลาใหญ่
ว่ามันมีปลาใหญ่บ่
เอา เพิ่งกันงัดเด้อเนาะ
อืม ปลาใหญ่ก็บอกค่อยถูกละคู่ละเท่าไรดอก
ไม่มีความมั่นใจในสระปลาปีนี้
อืม แต่สุดท้ายโอ้ได้แต่ตัวใหญ่ๆแล้วครับ
กี่ปีกี่กี่ปีนี่เวทีนึงเนี่ย
นี่ปีที่แล้วไม่ได้ไม่ได้วิทย์ ปีที่แล้ว
ปีสามหกบ่
ปลาสองปี
อืมปีหก
สามหกไม่ได้วิทย์
นี่ปลาสอง
สามไม่ได้วิทย์
หกสามเออสามหกหกสาม
ปี ตาตูมดาเนาะ มีกันแรงนี่
เงียบบิ้ง
หนึ่ง
ใหญ่ตัวสุดท้าย
คงจะ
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 <laughs> คงจะตัวสุดท้าย
นี่เหรอ
<laughs> นะครับ
ว้างดังดังบน
มันมันน่าจะมีอีกนะ
มันน่าจะมีเหรอ อ้าวคลำไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเจอ
ดังบน นี่เลย
เกรงแรงด้วย
ครับ ท้ายสุดสุดท้ายแค่นี้แหละครับ ลุ้นลุ้นลุ้นมาตั้งนานแล้ว
ทีนี้น่าจะหมดจริงๆ
นี่น่าจะหมดท้ายสุดแล้วนะครับ
แจ็คพอตแตก เกิน
ตาได้เขียวโล
เกินคาด
เดี๋ยวล้าง ก็คงจะได้แหละยี่สิบโล
เกินคาดเลยยี่สิบโลเราตัดศูนย์ไปตัวหนึ่ง
นะครับ วันนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ตัวหมูกิโลแล้วเถอะ
นี่ครับ ก็ประมาณ ถึง สามสิบโลไหม
ยี่ห้ายี่ห้า
ประมาณยี่ห้าเอายี่สิบกว่าเนาะ
ยี่สิบกว่า
แต่ตัวหนึ่งก็โอ้ใหญ่ๆแล้วครับ มีแต่ปลาช่อน แนมไม่ค่อยเห็นนะครับมาอยู่ข้างนอกอยู่ข้างในเนาะ พายแย่ง อ่าเบิ้งจังสีแหละครับอ๋อสรุป เป็นว่ายี่สิบปลากิโล ครับ แค่นี้แหละครับ
กระทุยปืนยากินโอ้ยบุญตะลาของ
ตอนนี้ดูดูปรับร้อย พรุ่งนี้ด่าแล้วให้ปรับด่าเลย ไปเลยพี่
ครับ
หนอขาวหนอแล้วไง ยังมีอีกยังมีอีก
ล้างหน่อยล้างหน่อย โอ้อยู่ข้างในครับลึกหน่อย นู่น
ประมาณประมาณสามสิบโล
ประมาณเนาะ ประมาณสามสิบโล
ตัวละโลตัวละโลเลยนี่ เห็นแต่หัวยังกับปลาชะโด
ใหญ่แล้วครับมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
กากาสกันนี่กติกาทุน
อืม
อี